มีรีสอร์ทสวยนะครับ ทางรถไฟติดแม่น้ำแควนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี มีน้ำพุนะครับ รีสอร์ทสวยมาก มีที่ ตั้งเต็นท์แคมปิ้งนะครับ แล้วก็มี ที่พักด้าน วิวภูเขาสวยเลยนะครับ ติดแม่น้ำแคว ดูนะครับ
โอ้แม่เทพธิดาหล่นฟ้า
จุดนี้สวยมาก
เจ้าหล่นมาตั้งแต่สวรรค์สันใด หรือเหตุผิดกฎของพระอินทร์ตั้งไว้ เขาจังได้ส่งเจ้าลงมา เป็นบุญตาที่อายได้พบได้พอ เป็นบุญหลายคันอายได้เจ้ามาเป็นแฟน สิจับมือจูงแขนเจ้าย่างอ้อมบ้าน สาบานต่อหน้าพระธาตุใหญ่ คันแม่นในใจเจ้าบ่ทันมีไผ สิฟ้าวไปบอกอีแม่ไปขายหน้าทงใหญ่ ไปขอเจ้ามาเป็นลูกไผ่อีพ่อ เนาะมาเป็นแฟนอายสันเนาะมาเป็นแฟนกันสันเนาะโอ้ยมาเป็นแฟนอายทอ หน้าทงใหญ่อายบ่ให้เฮ็ดน้ำยาง หน้าทงน้อยของเจ้าอายสิเฮ็ดซุมมือ คงขาดใจคันบ่ได้เจ้าเป็นแฟนชาตินี้บ่ได้